Skin นี้เท่สุดละ นี่ครับ ด้านหลังมีไอพ่นด้วย เฟียวเงาะ เฟียวเงาะ อ้าวโดนแย่งไปดิไอ้ดม
On my way.
อ้าวอ้าวอ้าว อืม
You have slain an enemy.
หนึ่งคิวไป ต่อไปละ
Kill.
เอาต่อไปละ บุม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  double kill ฟาร์มได้อยู่นะ เจอโอลิสบาย คือ Corki มัน buff skill สามมานี่แบบ แรงมากเลยนะ แต่มันต้องฟาร์มไปก่อนแบบช่วงต้นมันทำอะไรมากไม่ค่อยได้ครับ เจอโอเลน่าด้วยมัน trade ไกล ระยะโคตรไกล ดูระยะ trade เขาดิ ไปฟาร์มไป ชิวๆ อัพสามนำไม่ใช่นะครับ อัพหนึ่งครับหนึ่ง แต่แค่บอกว่าสามเขา buff มาให้แบบเจาะเกาะได้ดีขึ้นนั่นเอง
Danger. On my way.
โอเค ฟาร์มได้ละ wave แรก เรียบร้อย ไม่ใช่กลับบ้านครั้งแรก ประมาณนี้ครับ เอาชีนมา คือเอามาไม่ได้ฆ่าคนนะ เอามาฟาร์มก่อน
First blood.
เน้นแบบเป็นแนวเก็บตกมากกว่า Corki
Ally slain.
แต่พอ late game เนี่ยก็คือแบบ carry ชั้นดีตัวหนึ่งเลย
Danger.
นี่แน่ เฮ้มาได้มาได้
Enemy slain.
อันนี้ยิงให้ โดนแบบเฉียดๆก็พอจะได้เห็นปะ
Top turret is under attack.
เรายิงให้โดน minion ถ้าเป็นดอกแดงอะเรายิงให้โดน minion ได้เลย มันจะโดนข้างๆด้วย อารูฮันนี่ฟุตมานี่สำคัญนะครับ Corki มันต้องแบบเนี่ย มันก็ไล่เก็บด้านซ้ายด้านขวาเห็นปะ อยู่ที่ว่าป่าเราอยู่ฝั่งไหน ถ้าป่าเราอยู่ฝั่งซ้ายเราก็เก็บซ้าย ตาม ฟาร์มไป คนหน้ามันก็เก็บเหมือนกัน เอาดิ เอาดิ เก็บนั้นน่ะ ทั้งมันทั้งผมน่ะ ต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
Ally slain.
ตายกันไปข้างหนึ่ง
On my way.
บึ้ม ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าจะตายนะ
Top turret is under attack.
จะตายนะ โอ้ยโอ้ยเทรด
Engage.
บิดแม่งเลย มาดิ มาดิ อุ้ย
Enemy slain. Bottom turret is under attack. You have been slain.
<laughs> ได้อยู่ โอเค นี่จะฆ่าผมโดนซะบ้าง
Enemy, enemy.
เก็บแพ็กเกจไปเลยครับ ได้ไตฟอร์ละ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ ความแรงเดี๋ยวรู้ ไปแล้ว ทันไหม ขอให้ทันเธอ ไฟ ไฟติ้ง
This champion.
เพื่อน go let's go วู้ฮู้มาแล้วจ้า
Slain.
อุ้ย ไม่ไหววะ
You have slain an enemy.
ทำ damage ให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้
Been slain.
ไม่ไหว
Ally slain.
คือผมแรงจริงแต่ไม่ได้ยิงเลยแต่ที่ เวลาเก็บแพ็กเกจที่ใจมันขึ้นว่ะ ตามไปก่อน
Bottom turret is under attack.
อ้าวโดนแย่งไปดิไอ้หนุ่ม
On my way.
อ้าวอ้าวอ้าวอืมหนึ่งคิวไป
You have slain an enemy.
ต่อไปละ
Engage.
เอาต่อไปละ บุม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  double kill
You have slain an enemy.
เอาเรื่อง เอาเรื่อง มาดิ ปิ้ว
The Rift Herald has spawned.
ไปละเทไปนะ เทได้นะ โอเค รวยอยู่ ได้มาสองคิวตะกี้ แต่จริงๆแพ็กเกจมันใช้ยากอยู่นะ มันต้องแบบ อย่างที่ผมบอกไปอะว่ามันต้องแบบปาดตัวแท้งให้เข้ามาตัวเดียวครับ แล้วแบบเอาแนวหลังให้แบบโดนแพ็กเกจเรา ซึ่งมันก็เป็นไปได้ยาก
Group.
ส่วนใหญ่ก็ใช้แบบนี้เอาแล้วกัน บูด บูดบูด
Middle turret is under attack. A killing spree.
โคตรแรงอะ ลีน่าจะแฟดขึ้นมา โอเค เราบินตามไปเก็บ
Enemy slain. Ally slain.
โอเค บุกบุก
Enemy slain.
บุ้ม ไม่ไปดีกว่า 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 เปลืองแฟดเก็บแฟดไว้ดีกว่า เอาเอาเอา หิวหิวอยากกินฮันนี่ฟู้ด
Rampage.
อยากกินฮันนี่ฟู้ดก็ต้องโดนแบบนี้แหละเพื่อน โอเคสองชิ้นแล้วครับตอนนี้นี่ถือว่าเป็นแบบเรียกได้ว่าเป็น power spike เลยนะ สองชิ้นเนี่ย แบบมันไม่ต้องการ
Middle turret is under attack.
attack speed มากมายขนาดนั้นมันเป็นตัว burst อะ แบบยิงทีละดอกอะ
Attack the attack the Rift Herald.
อุ้ย อ๋อ
On my way.
เอามีบัฟนะมีบัฟนะ อุ้ยอุ้ยเกือบโดนรวบเลย
Engage.
เฮ้ยผมตอดไว้ให้แล้ว ล่ะ
Enemy team engage.
เอาหน่อย
On my way.
เก็บอันนี้ฝึกก่อนครับ
Enemy turret destroyed. The dragon has spawned.
โอเค
Enemy slain.
สวย
On my way.
ได้หนึ่งตัวแล้ว
Attack the dragon. Double kill.
สองตัวเลยเหรอ
Killing spree.
อย่าบอกนะว่าสามตัวเลยนะ
Ally slain. Shut down.
โอ้ย
Your team has slain the dragon.
รู้อยู่นะ อืมอะไร
You're unstoppable. Ally slain.
ด้านบนเนี่ยโดนละมันโดนผมละ ยังไงก็ ไม่ทัน
Top turret is under attack.
ถ้ามันยังฝืนตีป้อมอยู่
Turret lost.
เพราะว่าผมบินเร็วจัดจัดมันอยู่ในพุ่มครับพุ่มซ้ายพุ่มที่สอง ตอนนี้ระบบออโต้ผมล็อกแล้ว อ้าว เดาผิดหมดเลย <laughs> มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย มันหนีไปไหนได้อะ จะหนีไปไหนได้วะน่ะ
Enemy slain.
บ้าไปแล้ว มีวินวอล์กนี่หว่าไดเรส
Engage.
โอ้ยต้องยิงต้องยิงไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนตายหมด
Slain.
ทำไมไว้ เฮ้ยอาคาริ นินจา ใช่เปล่า โอ้โหไม่ใช่ ผมไม่ตาย อุตส่าห์แอบเบิร์ดแล้วเนี่ย
Enemy turret destroyed.
แต่หลายคนสงสัยใช่ไหมว่าเอ่อ เอ ดี กับกลางอะไรดีกว่า Corki ผมว่ายังไงก็กลางนะ แต่ว่ามันต้องเลือกแบบเอาให้เจอตัวง่ายๆหน่อยนะแบบฟาร์มแบบชิวๆแบบเนี้ย ถ้าเจอตัวไล่ฆ่าก็ไม่ไหวเหมือนกัน Corki อุ้ยเดินเข้าโดนรวบพอดีเลย อยากจะบินไปนะ แต่ว่าผมว่าอย่าเลย อย่าเลยดีกว่า ผมว่ายังไงกลางก็โหดกว่า เพราะว่า เอ ดี อ่ะมันต้องยิง trade กันอ่ะ แต่ว่าแบบกลางมันสามารถฟาร์มได้ครับ ถ้าเราเจอตัวแบบเนี้ย
Your enemy has slain Baron Nashor.
มีแพ็กเกจ นี่บิน บินขู่ บินขู่เขาเรียกบินขู่ ตัวตัวไหม ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เพื่อนเยอะ เราเราอะ เพื่อนเยอะ
On my way.
มังกรไฟครับ สบายอยู่ มีลูลูอุ้ย
The dragon has spawned.
รับหน่อย ลูลู ยิงใส่เลย เพื่อนอยู่ไกลเหรอ นี่ยิงโป๊ไป เจ็บเจ็บ เขาเรียกนุ่นนวล ไว้ ลูลูผมโดนรวบ โอ้โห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 ยิงขวางทางไว้
Ally slain. Enemy slain.
โอเค
Enemy slain.
ปุ๊บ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 
Double kill.
นี่ปืนกลปืนกลเจอปืนกลหน่อย
Enemy slain.
อันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเทม full แล้วนะสี่ชิ้นน่ะ ส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ยขึ้นอยู่กับสถานการณ์เลยว่าจะเล่นแบบไหน ถ้าจะเล่นแบบโป๊ก็ออกหน้ากากได้ ถ้าจะ เอาแบบ damage crit เพิ่มก็
Enemy turret destroyed.
Rapid Fire ก็ได้ ก็เป็นประมาณนี้ครับ Corki
Victory!
เถื่อนอยู่นะ สำหรับ patch นี้